สวัสดีครับวันนี้ Amulet Ping จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการขยายรูปพระด้านหน้าด้วยกล้องขยาย 50 เท่า พระหล่อโบราณหลวงปู่ทวดเตารีด หลังตัวหนังสือวัดช้างให้ปัตตานีปี 2508 หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด พระเครื่องที่มากด้วยปาฏิหาริย์และศรัทธาแท้ดูง่ายมีร่องรอยเชิงช่างงานแต่งหุ่นเทียนเป็นวัตถุมงคลเหรียญยอดนิยมภาคใต้ นักสะสมรุ่นเก่าๆ มักจะมีการเก็บพระไว้ในกรอบป้องกันการโดนสัมผัส จึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื้อตามธรรมชาติตัวหนังสือคมชัดลึกมีร่องรอยสนิมเกิดจากความเก่าของโลหะแห่งเหี่ยว ตามกาลเวลาเปลี่ยนแปลงตามอายุการสร้างของโลหะแท้ดูง่ายจำนวนผลิตน้อยหาพบยากแบ่งปันให้บูชาให้ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์เก็บไว้เป็นคู่บารมีสะสมไว้วันข้างหน้าให้บูชาจะยิ่งสูงขึ้นไปกว่าปัจจุบัน เป็นการครอบครองของ Amulet Ping ถือเป็นหนึ่งในพระเครื่องที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในสายหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีโดยเฉพาะรุ่นนี้มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจ และได้รับการยอมรับจากวงการพระเครื่องอย่างกว้างขวางในเรื่องพุทธคุณและความเก่าแท้ของเนื้อ พระหล่อโบราณหลวงปู่ทวดเตารีดรุ่นนี้จะสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2508 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสืบสานพุทธศิลป์แบบพระหล่อโบราณ และเพื่อให้พุทธศาสนิกชน ได้มีวัตถุมงคลไว้บูชา โดยยึดแบบพิมพ์ของพระหลวงปู่ทวดเตารีดรุ่นปี 2505 เป็นต้นแบบ และมีการแก้ไขรายละเอียดเล็กน้อยในพิมพ์ให้แตกต่างจากรุ่นแรกเช่นพื้นผิวด้านหลังมีตัวหนังสือ วัดช้างให้ ชัดเจน มีลักษณะพิมพ์ทรงที่โดดเด่นคือ รูปทรงเตารีดหน้าตรงเต็มองค์นั่งสมาธิบนดอกบัวสองชั้นอกผายไหล่พึงใบหน้ามีความคมชัดแสดงถึงความเมตตาและสงบพื้นด้านหลังปรากฏตัวหนังสือ วัดช้างให้ อย่างชัดเจนเนื้อพระเป็นเนื้อโลหะผสม แบบหล่อโบราณมีทั้งเนื้อทองเหลือง ริ้วรอยการหล่อจะมีลักษณะธรรมชาติบ่งบอกถึงกรรมวิธีการสร้างแบบดั้งเดิม ด้วยการหล่อแบบโบราณไม่ได้ใช้แม่พิมพ์สมัยใหม่มีการแต่งหุ่นเทียนแบบปราณีตสวยงามพระหล่อโบราณหลวงปู่ทวดเตารีดรุ่นนี้เชื่อกันว่ามีพุทธคุณโดดเด่นในด้านแคล้วคลาดปลอดภัย โดยเฉพาะจากอุบัติเหตุและภัยอันตรายต่างๆ คงกระพันชาตรี เป็นที่เลื่องลือในหมู่ทหารและตำรวจเมตตามหานิยม ผู้บูชามักได้รับความช่วยเหลือจากผู้คนรอบข้างป้องกันภูตผีปีศาจและสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เข้ามากล้ำกลาย หากท่านใดสนใจสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ www.amuletping.com หรือสแกน QR Code ได้ที่นี่ ท่านถูกใจในการนำเสนอกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป